เดี๋ยวจะดูวิธีคิดนะครับว่าคิดคิดเหมือนเพื่อนไหมคุณยิ้มตอบอะไรนะครับเจ็ดร้แปบค่ะบมเจ็อดไอดาเจ็ดร้อยครัคุณเบียร์เร้อยครับคุณสุพัดชิชาเจ็รคุณคุณนิ่มคุณยอ ยังไม่ได้คุณขุนเท่ารหรัไนะเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยคุณพี่เจ็ดร้อครับคุณนันเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยครับเออโอ้8ยครับบางเจ็ดร้อยห้าเจ็ดร ว่ามีพี่ยิ้มได้คำตอบแล้วนะครับ1,200 1,200อร้อยหสิะหันสมุดไปน้ำของเ,ขเหมือน